และเบิร์ดแอลบีดึงมาจับคิมเซนเซได้ในขณะที่ Moowan 2จิต2ใจข้างล่างแล้วมา
มาลิส
burst damage ใส่และตัวของมาลิสสำหรับ Moowan และเป็นเต่าเอกที่ยืนคำด้านหน้า มาแล้วจังหวะแบบนี้ครับเป็นกระหน่ำใส่สุดครับใส่หมดใส่ต่อใส่อีกครับและรวบคืนกลับมาครับ
สวย
Moowan พยายามจะถอยครับและกิ้งขึ้นด้านหน้ายิงซ้ำย้ำอีกหนึ่งครั้งเหลือเพียงแค่วัวกับพี่หานตัวเดียวแต่ว่า Moowan มีก่อเกิดตายไปไม่เป็นไร
ยิงสิ วากิว
แต่ผมเกิดมายิงซ้ำแต่เขาเก็บคิมเซนเซได้แต่ตัวของครับวีเกมมิ่งเหลือแค่คนเดียวแล้วบ้าน Moowan บอกว่าไม่สนใจแล้วครับมากกี้อย่าให้กลับมากกี้อย่าให้กลับมากกี้ต่อเองอย่าให้กลับ
เฮ้ย เฮ้ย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  บ้านบ้านบ้าน บ้านบ้านบ้าน ไล่ไว้ไล่ไว้
Moowan ก็เลยไปจบบ้านอย่าให้กลับอย่าให้วัวตัวนี้มันกลับและโจมตีตัดสิ่งก่อสร้างครับสำหรับตัว Moowan เพื่อจบเกมแรกตกเป็นของเบคอนไทม์
จัดไปครับ Good Morning นะครับและนี่ครับกดไลค์กันไปครับผม
Arena of Valor Premier League 2023 9 มิถุนายน ถึง 23 กรกฎาคมนี้ มาร่วมเชียร์ไทยคว้าแชมป์นานาชาติสมัยที่ 2 ไปด้วยกัน อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดี ๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย